อะไรล่ะ
เครื่องเติมลมพกพา สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน สำหรับเพื่อนๆที่เป็นทาสการตลาดนะครับ นี่คือการสนองความต้องการโปรโมชั่น สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นะครับ ของ Shopee Xiaomi Air Pump นะครับผม ตัวนี้เป็นเครื่องเติมลมพกพานะครับ ที่ผมคิดว่าไม่ใช่แค่คนเที่ยวตลอดตลอดออกทริปมอไซค์หรือรถยนต์นะฮะ แต่ว่าทุกคนควรจะมีติดบ้านนะครับ แต่เป็นเพราะอะไรถึงต้องควรซื้อควรมี เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับผม มาครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับ ถึงข้อดีและความจำเป็นที่เราต้องมีมันไว้นะครับ เจ้าเครื่องเติมลม Xiaomi นะครับ Air Pump ตัวนี้นะครับผม ประเด็นแรกเลยผมว่าด้วยตัวมันที่มีขนาดเล็กกระทัดรัดมากๆนะครับ เหมาะแก่การมีพกติดบ้านไว้เลย ไม่ว่าจะเดินทางไปไหนรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์นะครับ ออกทริปมอเตอร์ไซค์นี่คือ
กลับทั้งอันเลยอะไรเงี้ยใช่ไหม
ไว้ใต้เบาะนี่สบายมากเล็กมากๆนะครับ ขนาดนี่ใหญ่กว่า power bank นิดเดียวนะครับ แต่ใช้งานได้จริง พละกำลังในการเติมลมนั้นใช้งานได้แน่นอนนะครับ ก็คือเทสมาแล้ว อันนี้คือข้อแรกที่ต้องยกให้นะครับสำหรับข้อที่สองนะครับ ต้องยกให้ในเรื่องของการใช้งานง่ายมากๆนะครับผม หลายๆคนที่เคยไปเติมลมที่ปั๊มน้ำมันนะครับ เราอาจจะประสบปัญหาในการเติมลมนะครับ เพราะว่าสายเติมลมที่ปั๊มน้ำมันเนี่ย แต่ละหัวเนี่ยไม่เหมือนกัน บางปั๊มก็แนวตั้ง บางปั๊มเป็นหัวเป็นข้องอแนวนอน บางทีเป็นล้อแม็กเรานะครับ เข้าล้อแม็กเราไม่ได้อีก สายแข็งเกินนะครับ เติมก็ไม่ได้ พอจะเติมกลายเป็นเอาลมออกจากล้อรถนะครับ เจ้าตัวนี้ใช้งานง่ายมากๆนะครับ ด้วยตัวเขาเนี่ยปลายสายเนี่ยอ่อนมาก เป็น เป็น เป็นสายอ่อนนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเป็นเกลียวเนี่ยหมุนเข้าไปในจุกยางได้เลย แล้วก็พอหมุนเข้าไปเนี่ยไม่มีการว่าลมออกหรืออะไรนะครับ ซีลมาดีมาก พอหมุนเข้าไปปุ๊บแจ้งแรงดันลมก่อนเลยว่ามีเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ ใช้งานง่ายมากๆ ไม่ต้องไปง้อปั๊มนะครับ คือแบบผู้หญิงใช้งานได้ว่างั้นเลย คือใช้งานง่ายมากนะครับ เดี๋ยวตอนช่วงท้ายจะมีคลิปสาธิตด้วยนะครับสำหรับข้อที่สามนี่คือยกให้เรื่องของอเนกประสงค์ครับ เหมือนที่ในภาพนะครับผม ในกล่องเนี่ยเขาแถมตัวสูบลมลูกฟุตบอลอะไรพวกนี้มาให้ด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างจะอเนกประสงค์ สามารถเติมฟุตบอลอะไรอย่างนี้ อยู่บ้านมีเด็กๆเล่นอะไรที่ต้องใช้ลมอะไรเงี้ยครับ ก็ไปสามารถดัดแปลงนะครับ ดี ไอ วาย ในการที่จะเอาตัวนี้ไปปั๊มลมลูกบอล ปั๊มลมลูกโป่งอะไรก็ว่ากันไปนะครับ เล็กๆน้อยๆ ก็คือควรมีติดบ้านไว้นั่นเอง นี่คือข้อที่สามนะครับสำหรับข้อที่สี่นะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นในเรื่องของมีไว้ดีกว่าเวลาจะหาใช้แล้วไม่มีนะครับ อันนี้อธิบายง่ายๆก็คืออย่างพวกมอเตอร์ไซค์ที่เราใช้กันเนี่ยบางทีเราไป กลับมาจากตลาดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยใช้งานพอกลับมาบ้านเนี่ยเราบางทีเราไม่รู้หรอกครับว่า เราไปเหยียบอะไรมาแล้วก็บางทีมันเป็นแค่ตะปูตัวเล็กมันค่อยๆซึมอะไรเงี้ยครับ เช้ามาจะไปทำงานบางทีเนี่ยเราต้องประสบปัญหาในการที่แบบเจอยางรั่วหรืออะไรเงี้ยนะครับ เจ้าตัวเนี้ยติดบ้านไว้มันยังช่วยเราได้ครับในการเติมลมให้มันพอจะมีลมบ้างแล้วก็ออกไป ปะอะไรเงี้ยคือมันเป็นตัวแก้ปัญหาให้เราได้เลย ติดบ้านไว้เนี่ยเวลา ที่มันมีเหตุการณ์ฉุกเฉินแบบนี้เราได้ใช้แน่ๆอันนี้คือ สมราคาด้วยราคาแค่ประมาณ หนึ่งพัน เนี่ยก็ผมว่ามันน่าจะควรมีติดบ้านไว้นะครับ ข้อที่ห้าครับต่อจากข้อสี่เลยคือราคาแค่พันเดียวครับ ไปลองหาซื้อได้ตามแหล่งช้อปปิ้งครับ Lazada Shopee นะครับก็จะอยู่ราวๆนี้ ตัวนี้จะราคาประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าสิบ บาท หนึ่งพันหนึ่งร้อย บางร้านก็ เก้าร้อยห้าสิบ ก็เลือกหากันได้เลยนะครับตัวนี้ราคา ราคาดีนะครับแล้วก็ใช้งานได้จริงที่บอกเรื่องราคาเนี่ยคือผมกำลังจะเปรียบเทียบว่าผมเคยใช้ตัวราคาถูกนะครับอย่างพวกใช้เท้าเหยียบอะไรอย่างเงี้ยตัวเล็กๆที่มันดูกระทัดรัดเนี่ยเคยมีเหมือนกันแต่ก็เหยียบสองทีก็พังแล้วครับด้วยระบบการจัดการในการมีซีลอะไรของพวกเนี้ยเวลาเราใช้เท้าใช้อะไรเงี้ยไอตัวที่มันไม่ที่มันราคาถูกอ่ะมันก็จะพังเร็วกว่าตัวนี้แต่ตัวนี้ถือว่า คุ้มราคามากๆครับหลังจากที่ผมได้ใช้จริงนะครับ เป็นอีกข้อที่ควรซื้อไว้ติดบ้านครับ ข้อที่หกครับมีไฟนะเหมือนในวิดีโอเลยนะครับ มันสามารถที่จะเป็นไฟฉายได้ด้วยนะครับยามค่ำคืนอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราติดรถไปเนี่ยบางทีเราไม่มีไฟฉาย หัวไม่มีอะไรอย่างเงี้ยจะเสียบก็มองไม่เห็นมันมีไฟในตัวสามารถเอามาทำไฟฉายได้นะครับแล้วก็ กดเป็นส่งสัญญาณ เอส โอ เอส ได้ด้วยนะครับถือว่าดีมากมีไฟในตัวนะครับ สำหรับข้อที่เจ็ดนะครับต้องยกให้แรงดันในการเติมนะครับมันสามารถเติมได้เห็นไหมครับ ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ เลยนะครับผม ก็อย่างรถยนต์เราทั่วไปก็เติมอยู่ที่ สามสิบ สามสิบสอง พี เอส ไอ อะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ในในโหมดของเขาที่มีในตรงจอยสติ๊กตรงปุ่มด้านขวาครับมีให้เรากดเลือกโหมดได้ด้วยนะครับ เป็นโหมดมอเตอร์ไซค์รถยนต์นะครับลูกบอลอะไรอย่างเงี้ยสามารถเติมเป็นบาร์ได้ด้วยซึ่งถ้าหนึ่งบาร์เนี่ยมันก็จะเท่ากับประมาณ สิบสี่จุดห้า ปอนด์หรือหรือ สิบสี่จุดห้า พี เอส ไอ ประมาณนี้นะครับใครที่เติมถนัดเติมเป็นบาร์ก็มีหน่วยเป็นบาร์ให้ด้วยหรือเติมเป็น พี เอส ไอ ก็ได้นะครับได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ เลย สำหรับข้อที่แปดนะครับผม ให้เป็นข้อดีของการใช้แบตเตอรี่ในตัวเครื่องเขานะครับพลังงานที่เขาใช้งานเนี่ยเขาได้มาจากถ่านในตัวเครื่องเนี่ยเป็นถ่านเป็นก้อนนะครับถ่านชาร์จรุ่น หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ซึ่งนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้ไปนานๆเนี่ยมันเกิดมีแบตเสื่อมนะครับชาร์จจนเต็มแล้วพอเอามาใช้ได้จริงเนี่ยใช้ได้แค่ล้อเดียวแล้วก็เงียบมืดไปเลยมันคือคือเรียกว่า เสื่อมสภาพของถ่านอย่างเงี้ยเราก็สามารถแกะนะครับเปลี่ยนถ่านได้นะครับใช้ขนาดหนึ่งแปดหกห้าศูนย์เปลี่ยนได้เองด้วยนะครับจากด้านท้ายเนี่ยสามารถแกะเปลี่ยนได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าสะดวกถ้าเกิดว่ามันเสื่อมก็เปลี่ยนได้ไม่ต้องไปหาซื้อเครื่องใหม่นะครับ สำหรับข้อที่เก้านะครับ อ่า ช่องเสียบ ชาร์จแบตนะครับ ก็คือเป็น Type C นะครับผม อยู่ที่ตรงใต้เครื่องนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าสายชาร์จที่เอามาชาร์จเนี่ย ตอนนี้ก็ต้องถ้าเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนี่ย เป็น Type C เนี่ย ดีที่สุดละนะครับ เพราะว่าเราหาสายชาร์จอะไรได้ มันค่อนข้างจะหาง่าย มันเป็นแบบในยุคปัจจุบันนะครับ ก็จะเป็น Type C ครับ ทีนี้มาลองใช้งานจริงกันบ้างนะครับ วิธีเปิดเครื่องก็คือแค่ดึงสายออกมาจากตรงนั้นก็คือเปิดเครื่องแล้วนะครับ เหมือนที่เคยบอกครับว่าพอเรา เสียบเข้าไปมันก็ฟ้องแรงดันเลยนะครับ ความง่ายของเขาคือเป็นเกลียวเลย ไม่ต้องกลัวว่าลมจะออกมานะครับ หมุนเกลียวเข้าไปพอมันเจอซีลมันก็ ฟ้องลมภายในยางก่อนเลยนะครับ ห้าสิบเจ็ด พี เอส ไอ นะครับ ผมก็เลย กดลองดันเข้าไปสัก หกสิบ พี เอส ไอ ไปเลย ดูซิว่าจะเข้าไหมนะครับ แล้วก็กด อัดลมเข้าไปนะครับ พอมัน หกสิบ เนี่ย สักพักหนึ่งนะครับ มันก็จะตัด นะครับ แค่นี้เองนะครับ ในการใช้งานง่ายๆนะครับ อันนี้พอเติมไปเสร็จแล้วผมก็เลยลองเสียบสายเข้าไปวัดแรงดันใหม่ ดูซิว่ามัน หกสิบ หรือเปล่านะครับ ก็เลยหมุนเข้าไปใหม่อีกรอบหนึ่ง มันก็ฟ้องว่า หกสิบ นะครับผม เดี๋ยวลองไปดูการเติมรถยนต์กันดูบ้างครับ เกี่ยวกับที่ล้อรถยนต์เลยว่ามันจะใช้งานได้ไหม
เดี๋ยวเราจะ ทำการวัดลมก่อนว่า ลมที่ล้อปัจจุบันมันมีอยู่เท่าไหร่ นี่ ยี่สิบเอง น้อยมาก ไม่ได้เช็คลมยางนานมาก แค่ดึงออกก็เข้ากับเปิดเครื่อง แล้วเราก็ตั้งลมยางเลย เติมอยู่เท่าไหร่ดี สามสิบสองอะนะ เมื่อกี้แค่นี้นะครับ เราจะตั้งที่ สามสิบสอง แค่หมุนเข้าไปตามเกลียว เดี๋ยวมันจะวัดความดันของล้อให้อีกทีหนึ่งว่าในยางน่ะ มีความดันอยู่ที่เท่าไหร่ ปึ๊บ อ่ะ มีอยู่ ยี่สิบสี่ เมื่อกี้เราตั้งไป สามสิบสอง นะ พอปุ๊บ กดปุ่มตรงกลางเพื่อให้เครื่องทำงานได้เลย
ครับผมก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ อันนี้ก็เดินเทปให้เร็วไปนิดนึงนะครับผมส่วนที่ผมชี้อยู่นั่นก็คือไฟเตือนสถานะนะครับ อันนี้คือพอได้มาก็ยังไม่ได้ชาร์จอะไรเลยนะครับ ก็ทดลอง เติมล้อมอไซค์ล้อรถยนต์ไปเลยนะครับ มันก็พอขึ้นสีส้มเนี่ยคือเตือนว่าแบตอ่อนนะครับผม ถ้าเกิดว่ามันเป็นสีแดงคือมันจะเตือนว่าใกล้หมดแล้วนะครับ ถ้ามันหมดก็คือดับไปเลยใช้งานไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ ใช้งานได้จริงนะครับ ก็รอสักพักเนี่ยครับ ไม่นานเกินรอก็ลมแรงดันมันก็ขึ้นมาที่ สามสิบสอง พี เอส ไอ เลยนะครับ
ประมาณสามนาทีอะ
อ่ะ ตัดละ ตัวนี้มันทำมาฟรีนะ ฟรีที่นี่คือหมายความว่ามันหมุนได้ หมุนเข้าหมุนออกได้ เป็นเกลียว ส่วนใหญ่ก็จะแทบจะทุก ทุก ทุกจุกยางอะได้หมด ทุกจุกลม มันส่วนใหญ่ก็เป็นเกลียวหมดแหละทั้งหมด มันทำมาเพื่อให้ให้ตัวได้ แค่หมุนเข้าไปไม่ต้องกลัวลมมันออกนะ หมุนเข้าไปให้มันตึง เดี๋ยวมันก็จะฟ้องความดัน แล้วก็เติมเข้าไป เรามาดูว่าความดันจะเหลือเท่าไหร่นะครับ จะได้จริงไหม ล้างก่อน อ่ะ มาดูนะ อืม เห็นไหมว่าแน่นอนขึ้นมาแล้ว จากเมื่อกี้ยี่สิบกว่า สามสิบสอง ก็ประมาณสามสิบครับ มองให้ตรงไหม สามสองนะ ตรงนะได้นะ แต่ว่ามือผมถือไม่ตรง โอเค ถือว่าผ่าน เรียบร้อย
ครับผมแล้วนี่ก็เป็นข้อดีของเจ้า Xiaomi Air Pump ตัวนี้ เก้า ข้อนะครับ ที่ผมคิดว่าน่าจะเพียงพอกับการที่จะซื้อมาติดบ้านไว้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปครับ เผื่อว่าจะเป็นคลิปที่ช่วยตัดสินใจในการซื้อเจ้า Air Pump ตัวนี้นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ Subscribe เอาไว้ ผมไปกินไปเที่ยวที่ไหน เดี๋ยวเด้งไปเตือนนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน ขอบคุณครับ